ผมมีอยู่3ท่าชมท่านี้คือท่าแรกที่เข้ามาเลย แต่ผมไม่ได้ตอนหลังชมเพราะตอนแรกผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ส่วนนี้ก็คือท่าเอ็นชมท่า MVP เมื่อกี้ชมเป็นท่าเนี่ยเห็นปะ มันก็เท่ชมจริงๆมันเท่มากเลยแต่ว่า
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กแถวเกรียนทุกคนนะครับมิวผมปานโอนจากช่อง PJ TPE กิจกรรมเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเลยผู้ชมครับหมดตู้กันอีกแล้วผู้ชมครับเป็นกิจกรรมนะครับสุ่มนะครับ8ทีนะครับมีการันตีนะผู้ชมเป็นชุดฟาโรห์ผู้ชม ผมจำไม่ได้แต่เหมือนชุดเก่านะไม่แน่ใจว่าชุดเก่าหรือเปล่าผู้ชมอาจจะเป็นชุดใหม่ที่เข้ามากับชุดผู้หญิงหรือเปล่าผู้ชมครับก็ มานี่ครับผู้ชมก็คือกิจกรรมนี้ผู้ชมครับก็นะครับก็ไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคผู้ชมกิจกรรมก็คือมีท่าผู้ชมแน่นอนเลยผู้ชมที่คนอยากได้คือท่า mission นี้ผู้ชมขับรถผู้ชมแต่ผมมีแล้วผู้ชมท่านี้นี่เป็นท่าที่เท่นะผู้ชมแต่ไม่ค่อยได้ใส่ของในนี้ก็คือก็มีเกือบหมดเลยผู้ชมว่าของยกเว้นชุดฟาโลผู้ชมที่ผมไม่มี มันเคยมาแล้วว่าชุดนี้ผมไม่แน่ใจผู้ชมใครจำได้ช่วยคอมเมนต์ทีผู้ชมว่าชุดนี้เคยมาแล้วผมว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่จำไม่ได้เอามากิจกรรมอะไรผู้ชมแต่ชุดนี้เคยมาแล้วแต่ตอนนั้นผมไม่เอาไว้นะผู้ชม ก็กิจกรรมนี้ผู้ชมครับถามว่าเอ้ยพี่ครับกิจกรรมนี้ถ้าเกิดจะซื้อจะสุ่มจริงๆเนี่ยหมดกี่เพชรครับพี่แป๊บหนึ่งเครื่องคิดเลขอยู่ไหน เครื่องคิดเลขหาย นะฮะเครื่องคิดเลขกัน สุ่มจริงๆหมดกี่เพชรใช่ไหมครับเราก็จะมาดูเครื่องคิดเลขกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม งับ เปิดผิดตัว เครื่องคิดเลข โอเคคุณผู้ชมก็มีเครื่องคิดเลขมาให้ดูคุณผู้ชมมาเราบวกกันดูดีกว่าคุณผู้ชมว่ากี่เพชร9บวก29บวก49บวก99บวก199บวก299บวก499บวก599เท่ากับ 1,782 เพชรนะคุณผู้ชมครับหมดตู้อยู่ที่ 1,782 เพชรนะผู้ชมก็คือได้หมดตู้เลยผู้ชมสำหรับกิจกรรมนี้ผู้ชมหมดตู้ก็จะมี skin เป็นเหมือนแอนิเมชันนะผู้ชมของรถนะผู้ชมที่เป็นแอนิเมชันที่ จับมือกับแมคลาเรนด้วยผู้ชมก็คือแอนิเมชันนี้ผู้ชมค่อนข้างจะสวยอันนี้คือเป็นท่าเวลาได้ MVP ผู้ชมมันเท่นะจริงๆมันก็เท่อยู่ผู้ชมแล้วก็เป็นท่าในการเปิดตัวแต่ปกติผมใช้อีกท่านึงอยู่ผู้ชมครับก็จริงๆพวกท่า MVP มันก็มีเข้ามาเยอะแล้วผู้ชมครับแต่ว่านี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นผู้ชมครับ ซึ่งมันมีหลายท่ามากผมจะพาไปดูแต่ว่าผมไม่ได้มีครบทุกท่านะเพราะว่า ก็อย่างว่าผู้ชมคือบางทีงบไม่มีผมก็เอาไว้แค่บางท่าผู้ชมเนี่ยท่า mission ที่มีจริงๆ ผมมีอยู่3ท่าผู้ชมท่านี้คือท่าแรกที่เข้ามาเลย แต่ผมไม่ได้ตอนหลังชมว่าตอนแรกผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ส่วนนี้ก็คือท่าเอ็นนี่ครับชมท่า MVP เมื่อกี้ชมเป็นท่าแบบเนี่ยเห็นปะ มันก็เท่ชมจริงๆมันเท่มากเลยแต่ว่าที่ว่าผมเอาอันนี้เพราะว่ามันดูแบบ นึกถึง Attack on Titan นะชมที่ว่ามันจะยิงสลิงไปมาชมก็เลยเอาท่านี้มาใช้อยู่ชมครับ ก็เลยใช้ท่านี้อยู่ปัจจุบันนั่นเองชม เออใช่เดี๋ยวลองเปลี่ยนท่าตรงนี้มันดีกว่าชมเพราะว่าเหมือนจะมีท่าที่ว่ามันกดใช้ได้ด้วยเอ้า What เมื่อกี้ไปสลับกับท่าอะไรมา อ๋อมันสลับมาอยู่ฝั่งนี้ผู้ชมเฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยมันเอามาอยู่ฝั่งนี้ได้ผู้ชม ถอดก่อนผู้ชมแล้วก็ เดี๋ยวจะ ว่าจะเอาท่า เดี๋ยวนี้มีท่าใหม่ที่ว่ามันหยุดมันกดหยุดได้ผู้ชมเอาท่านั่งบัลลังก์เดี๋ยวมันท่าเก่าแล้วผู้ชมแต่ว่า มันเอาไปหยุดได้ผู้ชมเอาไปนั่งเล่นผู้ชมก็สำหรับตู้นี้ผู้ชมเราก็ต้องเลือก2อย่างที่เราไม่ต้องการออกไปก่อนผู้ชมก็คือเราตัดของออกได้2อย่างมันก็ตัดเป็นปืนเลยผู้ชมถามว่าทำไมตัดเป็นปืนก็พี่เพราะว่าถ้าได้ไปพวกนี้มันยังได้โทเค็นแดงไงแต่ว่าถ้าได้ปืนคือมันได้เป็นนาฬิกาคือผมไม่อยากได้นาฬิกาผู้ชม แล้วก็นะครับเราก็จะมาสุ่มกันเริ่มที่9เพชรผู้ชมจัดไป จึ๊ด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 ตุ้ม กล่องชิ้นส่วนความจำขอให้ได้แบบ2โอ้ได้80หมดเลยผู้ชมครับเป็นชิ้นส่วนความจำในการอัพตัวละครผู้ชมครับแล้วเราก็สุ่มต่อยสักหนึ่งทีจึ๊ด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  เออ ก็จะได้เป็นโทเค็นเอาลืมเปิดเสียงผู้ชม พอดีปกติเวลาผมเล่นแล้วผมจะปิดเสียงผู้ชมครับก็ประมาณนี้ผู้ชมในการสุ่มนะครับผู้ชมของรางวัลในนี้ก็จะมีมากมายเลยผู้ชมครับ ก็คือจะมีเนี้ยสวยผู้ชมสเก็ตบอร์ดคือเป็นสเก็ตบอร์ดที่สวยเหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะผมใช้ตัวอื่นอยู่ผู้ชมครับเนี่ยแล้วก็มีกล่องตายผู้ชมที่เป็นรูปภูเขาไฟระเบิดผู้ชมครับก็ แล้วก็ร่มชูชีพรูปมังกรผู้ชมเป็นการรวมของผู้ชมแล้วก็มีร่มชูชีพ2อันเลย <laughs> ในตู้เดียวผู้ชมครับก็นะน่าจะไม่รู้จะใส่อะไรผู้ชม แล้วก็มีเนี่ยที่น่าสนใจในตู้นี้ที่ว่าคุ้มเลย 1,700 อะถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่ผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่ไม่มีของรางวัลพวกนี้หรือถึงมีของรางวัลพวกนี้แล้วแต่ไม่มีชุด หรือว่าท่าเนี่ยผู้ชมก็ถือว่าคุ้มผู้ชมครับคือจริงๆชุดก็ถือว่าสวยอยู่ผู้ชมแต่ว่าถ้าเอาจริงๆถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่มีท่า 1,700 อะเพื่อรับท่าเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่ผู้ชมเพราะว่า มันสวยผู้ชมเป็นท่าที่แบบว่ามันสวยมากเวลาเราได้ MVP สักครั้งเนี่ยมันก็จะขึ้นมาผู้ชมครับ เหมือนตาจะปิดอย่างเดียวเลยผู้ชม โอเค แล้วก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาผู้ชมส่วนกิจกรรมนี้ถามว่าอยู่นานแค่ไหนครับอยู่7วัน อยากได้เวลาที่แน่นอนก็เข้ามาดูนี่ผู้ชมกิจกรรมนี้ผู้ชมครับอยู่ตั้งแต่วันที่2จนถึงวันที่28ผู้ชมก็คือว่าใครที่แบบว่าอยากได้ท่าผู้ชมก็สามารถที่จะ แลกซื้อแล้วก็สุ่มไว้ได้ผู้ชมครับถ้าเกิดใครดวงดีก็อาจจะมี9เพชรผู้ชมแต่ว่า ก็อย่างที่บอกผู้ชมว่าไม่อยากหวังอะไรมากกับ9เพชรผู้ชมเพราะว่า ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาไม่ให้พูดตรงๆแต่ตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมยังไม่เคยได้9เพชรเลยผู้ชมจริงๆนะตั้งแต่เล่นมา ไม่เคยมีครั้งไหนที่สุ่มแล้ว9เพชรออกเลยผู้ชม ก็เลยไม่ค่อยได้หวังอะไรมากขนาดนั้นผู้ชมครับ ส่วนนี้ก็คือโทเค็นแดงที่เราสามารถเอามาแลกได้ชมแลกชิ้นส่วนของจำแลกส่วนลดหรือว่าแลกชุดได้ชมครับแล้วก็จะมี skin ปืนให้แลกด้วยชมแต่ว่าที่ผมไม่ได้แลกชุดอะไรไว้ผมว่า มันไม่ค่อยคุ้มชมกับการแลกชุด ส่วนนี้ก็เป็นโทเค็น clan นะชมครับใช้เป็นส่วนลดได้ โทเค็น rank แลกหมดแล้ว ไม่มีอะไรให้แลกเลย เศษคริสตัลคุณผู้ชมครับเก็บเศษคริสตัลดีๆคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยววันที่23เห็นเขา วันนี้ เขาทำคลิปอยู่นะวันที่23คุณผู้ชมครับ23นี้คุณผู้ชมครับก็คือ วันที่23ที่ถึงนี้ GM นะครับคุณผู้ชมจะแจกเศษคริสตัลคุณผู้ชมครับโดยการให้เราลงเล่นคุณผู้ชมแล้วจบเกมก็คือเศษคริสตัลเนี่ยก็คือจะสะสมชมพอครบ100อันใช่ไหมถ้าเศษคริสตัลครบ100อันเราสามารถเอาไปแลกเป็นหิน อันนี้คุณผู้ชมหินคริสตัลอันใหญ่ได้คุณผู้ชมแล้วเราก็จะเอาหินคริสตัลใหญ่มาแลกชุดได้คุณผู้ชมครับก็ถามว่าแลกตรงไหนครับพี่ เมื่อเราได้เศษคริสตัลใช่ไหมมันจะมีที่ให้แลกเศษคริสตัลอยู่คุณผู้ชมครับนี่ ไม่รู้ตรงนี้มันเปิดให้แลกอยู่ตลอดปะ นี่คุณผู้ชมตรงนี้ให้แลกตลอดมาถ้ามีเศษคริสตัล100อันเราสามารถแลกเปลี่ยนคริสตัลอันนี้ได้1ก้อนชม เมื่อแลกคริสตัลแล้วเราคริสตัลเนี่ยมาแลกชุดได้ชมครับเลือกได้ว่าเราอยากได้ชุดไหนชม เป็นชุดที่เคยอยู่ในตู้ Diamond Royale ชมแล้วเอาออกมานะครับเขาก็จะเอามาให้เราแลกตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดผู้หญิงผู้ชาย ถ้าใครมีชุดในตู้ Diamond Royale ที่อยากได้ชมแล้วว่ายังแบบตอนนั้นสุ่มไม่ได้ชมก็เก็บเศษคริสตัลไว้ชมครับก็คือเก็บคริสตัลไว้แล้วก็รอมาแลกอาจจะตรงนี้ชม บางชุดพี่ก็มาแลกอาจจะตรงนี้นะผู้ชมเพราะว่า คือพี่สุ่มเนี่ยไม่ได้ทุกชุดอยู่แล้วใช่ปะล่ะในการเอาตัว diamond สุ่มอ่ะแต่ถ้าตรงนี้มันแลกได้เลยผู้ชมครับตอนนี้ก็มีคริสตัลอยู่อีก4อันผู้ชมแต่ว่า ยังไม่เจอชุดที่เข้าตาก็เลยยังไม่แลกไว้ผู้ชมครับก็คือว่าเก็บไว้เผื่อ เจอชุดอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่ามันสวยอ่ะค่อยแลกไว้ทีเดียวผู้ชมอะไรประมาณนั้นผู้ชมก็คือเป็นการเก็บ ไว้แลก แล้วก็ rank ผู้ชมหลังจากที่เล่นมาอย่างยาวนานชมเราก็แดงแล้วผู้ชมครับนี้ rank 44ผู้ชมขึ้นแดงทันทีผู้ชมครับก็ ไม่ต้องสงสัยผู้ชมเล่นในโทรศัพท์นะครับอาศัยเกาะเพื่อนนะผู้ชมครับหลักๆคือให้เพื่อนแบกนะไม่ให้แบกเพื่อนนะผู้ชม คือหลังๆนี่คือผมให้เพื่อนแบกอย่างเดียวนะครับ แล้วผมก็ขึ้นแดงได้ผู้ชมต่อไปก็คือจะเป็นเป้าหมายต่อไปก็ยังเล่นอยู่ผู้ชมก็อาจจะไปเล่น rank ทั่วไปผู้ชมเพื่อเก็บ rank ต่อผู้ชมเพราะว่าคือหลักๆเป้าหมายผมก็คือแค่แดงคุณผู้ชมแค่นั้นแหละนะครับก็เป็นว่ากิจกรรมในวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคลิปนี้ผมอัดตอน ตี 1:54คุณผู้ชมผมกลัวตอนเช้าตื่นไม่ไหวเลยผมจะลงไว้คุณผู้ชมแล้วผมก็จะตั้งเวลาให้มัน run ประมาณสัก 7:30คุณผู้ชมแล้วผมจะตื่นมาแชร์คุณผู้ชมก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้ตอน 7:30ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ